ก็อาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งสามารถฟันธงได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเราจะได้เห็น พลุสีเขียวหรือไม่ก็น้ำตกสีแดงนะครับก็ทองคำเนี่ยนะครับน่าจะเลือกข้างในอาทิตย์นี้เนี่ยแน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้ก่อน หรือว่าจะทะลุ สองศูนย์ศูนย์สอง ขึ้นได้ก่อนกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก นะครับ เวลาอัดคลิปที่เวลา ห้าโมงเย็น สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็กลับมาเจอกันนะครับ ในทุก ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ว่า ในวันนี้นะครับ ผมก็จะได้แนะนำในเรื่องของการลงทุนทองคำนะครับ รวมถึงการวางแผนการซื้อขายทองคำให้นะครับ ในช่วงของวันที่ หนึ่งจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค มาเข้าสู่เรื่องของทองคำกันนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็หลักทองคำนะครับ ก็เป็นไปตามแผนนะครับ มันก็ไซด์เวย์ไปมาทั้งอาทิตย์นะครับ ก็วิ่งในกรอบราคา หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึง สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ทะลุออกไปได้ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาที่เดิมนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะ ยืนเหนือหรือว่าลงต่ำกว่าราคาในกรอบที่ให้ไว้นะครับ วันศุกร์นะครับ ทองคำก็ปิดตลาดได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบราคา สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ในส่วนอาทิตย์นี้ครับ จะเอายังไงต่อดีนะครับ ภาพรวมของทองคำนะครับ ปัจจุบันนะครับ ทองคำเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ โดยมีจุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ ที่ตำแหน่งราคา เอ่อ สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ที่เดิมเลยนะครับ สองพันสอง เหรียญนะครับ ที่เดิม แล้วก็อย่าลืมว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ก็มารอที่ตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ก็อาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งสามารถฟันธงได้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า เราจะได้เห็น พลุสีเขียว หรือไม่ก็น้ำตกสีแดงนะครับ ก็ทองคำเนี่ยนะครับ น่าจะเลือกข้างในอาทิตย์นี้เนี่ยแน่นอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้ก่อน หรือว่าจะทะลุ สองศูนย์ศูนย์สอง ขึ้นได้ก่อนกันนะครับ สำหรับแผนการซื้อขายทองคำนะสำหรับคนที่อยากเปิดซื้อ buy นะครับหรือว่าต้องการเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับ คือให้ยึดดังนี้นะครับ ตราบใดนะครับที่ราคาทองคำนะยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำนะครับยังสามารถที่จะเสี่ยงเปิดซื้อ buy ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดราคาทองคำนะครับสามารถ rebound ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับเป็นไม้แรกนะทะลุไปได้ครับเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองพันสอง นะครับไม้ที่สองครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ สองพันสอง นะครับทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา สองพันแปด จนถึง สองพันสิบ นะครับไม้ที่สามครับตั้งเปิดซื้อนะครับที่ราคา สองพันสิบ นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันยี่สิบ แล้วก็มาที่สี่ครับมาสุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ สองพันยี่สิบ นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันยี่สิบหก จนถึง สองพันสามสิบ ได้เลยนะครับ มีข้อแม้ข้อเดียวครับถ้าซื้อแล้วแล้วทองคำหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปได้นะครับควรจะ stop loss ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับรอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมานะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับทั้งสามไม้นี้เป็นจุดเด้ง rebound นะครับสำหรับคนที่รอเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับ ตอนนี้เลยนะครับคงต้องกัดฟันนะครับเสี่ยงเล่นตามเทรนขาลงระยะกลางไปก่อนนะครับเพราะว่าตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยมันยังอยู่ต่ำกว่าราคา สองพันสอง นะครับเทรนขาลงระยะกลางมันยังทำงานอยู่นะครับก็เลือกที่จะเสี่ยงเล่นฝั่งเปิดขาย sell ไว้ก่อนละกันนะครับและถ้าเกิดราคาทองคำนะครับหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลงมาได้นะครับให้เปิดขาย sell ไม้แรกนะครับมารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ไม้ที่สองครับตั้งเปิดขาย sell ที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไม้ที่สามครับตั้งเปิดขาย sell ครับที่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าหกแปด จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็มาที่สี่ครับตั้งเปิดขาย sell ที่ หน หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าหกศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าหกสอง แล้วก็มาที่ ห้า ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าห้าสอง จนถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีข้อแม้ว่าถ้าเปิดขาย sell แล้วทองคำสามารถทะลุ สองศูนย์ศูนย์สอง ขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวหรือคนที่เล่น sell อยู่นะครับ ควรจะ stop loss ตัดขาดทุนไปก่อน แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับ ใครชอบเสี่ยงนะครับที่จะเปิดขาย sell ลงมานะ ตอนที่ทองคำมาดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็ไปตั้ง sell limit รอครับที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองศูนย์ศูนย์เจ็ด สองศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ ทั้ง สี่ ไม้นี้เป็นจุดย่อตัวลงนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับ ทองคำนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เลือกข้างนะครับ แต่ที่นี้เนี่ยมั่นใจว่าน่าจะเลือกข้างแล้วนะครับ ยังไงก็ตั้งสติให้ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่ารอบนี้นะครับทองคำเนี่ยน่าจะลากกันยาวๆเลยนะครับ อาจจะแบบมีไม้หนึ่งเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบเหรียญเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งสู้ตั้งรับให้ดีแล้วกันนะครับ โอเคจบนะครับสำหรับ Gold Spot นะ มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นเนี่ยยังอยู่ที่ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นั่นแปลว่าถ้าตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังไต่ระดับขึ้นมายืนเหนือ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทไม่ได้นะครับ ให้มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะลงต่อได้นะครับ ซึ่งออทองคำนะครับยังมีเป้าหมายขาลงเนี่ยนะครับอยู่ในระดับเนี่ยต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน นะครับในอาทิตย์นี้นะครับ อาจจะลงได้ถึงระดับราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมนะครับอาตอบว่าซื้อได้นะครับ ราคาทองคำนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับที่ระดับราคา สามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ จนถึง สามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ทะลุ สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ก็ให้ซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound ทะลุ สามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทได้ด้วยนะครับ ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย จนถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าใครจะซื้อนะ มีจุดตัดขาดทุนหรือว่าจุด stop loss เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับ เอ่อ ก็ ถ้าเกิดซื้อแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วทองคำหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน ถ้วนลงไปได้นะครับให้กลับหน้าเล่นนะครับแล้วเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน นะครับเปิดขาย sell นะครับไม้แรกนะครับก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยได้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับไม้ที่สองนะครับถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ไปรอปิดกำไรครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มาที่สามครับถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่าราคา สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทลงไปได้นะครับก็ให้ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของสรุปในเรื่องของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า ให้นะครับ ก็เนื้อหาคงมีแค่นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับสั้นๆกระชับได้ใจความนะครับลองนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ